สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่าน Good morning นะคะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้น่าจะทำกำไรกำไรได้อย่างสนุกสนานนะคะ เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนวันศุกร์นะ ใครที่กด follow sell ตามโค้ชนี่บอกเลยนะว่าคุณได้กำไรอย่างมหาศาลมโหรีนะคะ ก็คือกราฟเนี่ยหลอกลวงนะเห็นไหมเออบินขึ้นมาถึงแนวแนวต้านเล็กๆตรงนี้แล้วก็ถอดไส้ลงมาทั้งหมดเลยมาถึงนี่ก็พันหกร้อยจุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ retest ขึ้นมาแล้วก็ลงต่อนะ อย่างที่โค้ชบอกนะคะว่ากราฟเขาต้อง สร้าง pattern อยู่แล้วนะคะ ในวันนี้เรามาดูวันนี้กันต่อนะคะ ว่าวันนี้กราฟจะไปไหน อืมในมุมมองของโค้ชนะคะ อันนี้คือ cup handle เนาะอันนี้คือ cup handle นะคะ แต่ว่าจะเป็น cup เลยหรือเปล่า หรือว่าจะมีการ retest อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องรอดูนะคะ รอดูกราฟนะคะ ว่าเขาจะสามารถรวบรวมพละกำลังเพื่อที่จะ break out ยี่สิบ ได้หรือเปล่านะคะ สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะอ่ะกราฟจะต้อง break out สองพันยี่สิบ นะ เพื่อที่จะ confirm ว่าฉันจะลงนะ ฉันจะเป็น cup handle ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เราก็อาจจะ sell แถวแถวยี่สิบหกอ่ายี่สิบหก ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะ confirm sell แถวนี้นะคะอ่า confirm sell แถวนี้นะ หรือใครที่แบบว่าเฮ้ยกราฟมัน sideway ออกข้างมันไม่ยอม break out ยี่สิบสักทีเราก็สามารถที่จะเล่น buy ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้อง buy ประมาณเนี่ยยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยค่ะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วก็เก็บสั้น สามร้อย จุดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ถ้ากราฟจะ sideway ตรงนี้ก็จะ sideway อยู่ที่ประมาณ โอ้ห้าร้อยจุดเลยนะนะคะอาจะ sideway อยู่ประมาณห้าร้อยจุดแต่เราก็สามร้อยจุดเราก็เก็บแล้วใช่ไหมคะอ่าถ้ามาไม่พ้นยี่สิบห้า ยี่สิบหกเราก็กด sell อ่าลงมาไม่พ้นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเราก็เปิด buy แค่นั้นเอง sideway แต่ว่าแบบเปิดแบบระวังระวังนะคะอ่าเปิดแบบระวังระวังแล้วเราเก็บได้หลายรอบด้วยนะแบบนี้อืมนะคะเนี่ยโค้ชชอบมากเลยอาการแบบนี้เนี่ย <laughs> เก็บได้หลายรอบมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาจะออกข้างนะคะอ่านะนะก็ใดๆเลยนะคะ โครงสร้างใหญ่นะโครงสร้างใหญ่ก็บ่งบอกว่าเขาอยากจะลงแหละนะคะเพราะแต่เขาต้องเบรกก่อนนะเบรกไปแล้วเขาจะลง แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะลงเขาจะลงไปถึงไหนนะคะ ใครที่แบบว่าชอบเล่นยาวๆนิดนึงนะคะ ถ้าเขาจะลงเขาจะลงไปถึงนู่น สองพันห้าร้อยอ่าถ้าเบรกยี่สิบลงมาได้นะคะกราฟจะลงไปที่ สองพันห้าร้อยนะคะกราฟจะลงที่ สองพันห้าร้อยนะคะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ากราฟไม่ลงกราฟลงมาแค่ สองพันสิบสอง แล้วดีดกลับขึ้นไป ถ้ากราฟดีดกลับขึ้นไปนะคะดีดกลับขึ้นไปทะลุ สองพันยี่สิบแปดอ่ะ เราจะไม่เล่น sell นะคะเราจะรอเปิด buy ค่ะ เพราะว่ากราฟต้องการที่จะเดินทางไป test ใหญ่ เออ เล็กๆไม่ใหญ่ๆแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ test ใหญ่ที่ไหนเอ่ย test ใหญ่ที่ไหนคะ test ใหญ่ที่ ที่ไหนคะ ที่ สองพันสี่สิบห้า สี่สิบหก ถึง สองพันห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะคะ หรือหรือถ้าเกิดว่า เลือกนู่นเลย สองพันหกสิบเอ็ด หกสิบสาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสิทธิ์ไปถึง สองพันเจ็ดสิบแปด นู่นนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเบรก ยี่สิบแปด นะ เบรก ยี่สิบแปด ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะ บินขึ้นมาแบบแรงๆนะ ถ้ากราฟแรงพอนะคะ แรงๆเลยขึ้นมาถึงประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบสามนั่นแหละนะคะ หลังจากนั้นถ้าไม่ผ่าน เห็นไหมถ้าไม่ผ่านโซนนี้จริงๆนะคะไม่ผ่านเลย ราคา ห้าสิบสาม ก็ไม่ผ่าน หรือมีแรงมาได้แค่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด แถบนี้ลงนะลงแล้วทะลุนะทะลุ ยี่สิบ ทะลุอะไรลงมาถึง สิบสอง ถึง ห้า ก็ retest กลับแล้วลงยาวเลยนะคะ ก็ ลักษณะกราฟมันมันเป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะ มันขึ้นลงแต่ให้เรารู้ว่าเวลามันขึ้นมันจะขึ้นไปถึงไหน ถ้ามันไม่ผ่านมันจะมีเงื่อนไขของมันนะคะโอเคนะพอเข้าใจใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะเอ่อในโครงสร้างใหญ่ อันนี้คือ เอช สี่ เนาะในโครงสร้างใหญ่ตรงนี้ก็ยังมองว่าเป็น cup handle หรือมองเป็น head and shoulder ก็ได้เห็นปะอ่ะมองเป็น head and shoulder ก็ได้นะคะ ก็ตอนนี้รอกราฟเบรกเปี้ยงลงมาก็คือใช่เลยนะคะกราฟก็เป็น head and shoulder ตรงนี้นะคะ แล้วก็ break symmetrical triangle ไปนะคะ ก็หวังว่านะคะทุกท่านจะได้กำไรกำไรกันนะคะ วันนี้ใครที่สะดวกเทรดในตอนกลางวันเนาะใครที่สะดวกเทรดในตอนกลางวันก็อย่างที่โค้ชบอกนะคะ เก็บสั้นนะเก็บสั้นระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอ่าไปถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะ ถ้าเป็นจะเล่น buy อะนะอืม buy ไปนะคะ บินขึ้นมาไม่ผ่านเก็บนะคะถ้าให้สามร้อยจุดห้าร้อยจุดเก็บนะคะ ตรงนี้ก็ follow sell มา ลงมาไม่ผ่านเก็บนะคะแบ่งเก็บแบ่งถือบ้างอะไรแบบนี้ ก็คุณก็จะได้เก็บกำไรกำไรได้หลายรอบในวันนี้นะคะก่อนที่จะเจอกันหนึ่งทุ่มเนาะโอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้โค้ชก็อ่ะฝากไว้แค่เท่านี้นะคะ วิเคราะห์ให้เพียงเท่านี้มาเจอกันหนึ่งทุ่มตรงทุกวันนะคะ แล้วก็มาเทรดพร้อมกันเก็บกำไรพร้อมกันในช่วงกราฟตลาดยุโรปเปิดนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ตอนกลางวันกราฟก็คงจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะ อยู่ไม่เกินยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตรงนี้นะคะ ก็วางแผนตามที่โค้ชว่าแล้วกันเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนเก็บกำไรกำไรได้เยอะๆนะคะโค้ชก็ต้อง อ่าลำลาไปด้วยคลิปนี้นะคะ เก็บกำไรเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันหนึ่งทุ่มค่ะ